นิทานคะแต่ก่อนปลาฉลามมันไล่กัดนิทานเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันกัดหรือเปล่า
ไม่กัดค่ะเพราะว่านี่จะให้อาหารมาแล้วค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยและนิทานก็เป็นเพื่อนกับมันใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็กอดมันด้วยค่ะ
เพราะ โอ้โหเก่งมาก้เลย
แล วก็ ให้ปลาฉลามกินนมค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็ให้กินยากินน้ำด้วย
โอ้โห
แล้วก็กินน้ำเปล่าๆแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยเพราะว่าการให้ทำให้เป็นที่รักใช่ไหมลูก
ค่ะ
การให้ทำให้ทุกคนรักเราเนอะเราต้องมีเมตตาแล้วก็รู้จักให้ใช่ไหม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพัก
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาค่ะสวยๆค่ะสวยๆดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ